สวัสดีทุกคน ตอนนี้เรามาห้องที่สี่นะครับผม ก็ไม่รู้เป็นห้องอะไร เดี๋ยวจะพามาดูก่อน นี่คือพิพิธภัณฑ์ของ มิวเซียมสยาม คนไทยไม่รู้เคยเห็นกันหรือเปล่า ไทยมากันหมดยัง
นี่เดี๋ยวด้านทำเป็นเป็นไอ้นี่ ไทยอลังการ
พูดแต่งเอาก็ได้หนู เอาดิ ถ่ายไว้ให้
ไทยอลังการ
เออ
ไทยอลังการ
รูปก็ถ่ายได้ กล้องก็ถ่ายได้
หลุดโฟกัสว่ะเห็นไหมเขาบอกแล้วว่าชอบหลุดโฟกัส
ก็ตัดโฟกัสออกดิ นี่ไงเรามาดูตัวนี้ครับผมอุ้ย นี่เป็นพิพิธภัณฑ์ถ้วยชาม แต่มันสมัยโบราณ
ต้องอยู่ใกล้ๆ
โยเคเกย อันนี้เป็นห้องที่สองห้องห้องที่สี่สามสี่สี่ เฮ้ยโอ้ อันนี้เป็นห้องเกี่ยวกับแท่นประทับของ กษัตริย์ในสมัยรัชกาลที่ไหนนะ แต่ละสมัยนะ ผมขอจะฟังนี่ก่อนนี่ สวยงามมาก สวยงามมาก อันนี้คืออะไร นี่สิ
อันนี้ที่เผาศพของรัชกาลที่เก้าใช่ปะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
อันนี้ใช่
อืม อันนี้แหละ
เอาซูม
พระเมรุ อันนี้พระปรางวัดอรุณ
อ๋อวัดอรุณ
นี่พระปรางวัดอรุณนะครับผม
เอาฟังไว้เลย
ตรงนี้ห้ามขึ้น อันนี้น่าจะเป็นแท่นที่นั่งบัลลังก์ เขาเรียกอะไรนะ นี่พระที่นั่ง เหรอ อ๋อทางโน้นห้องอะไร
ห้องได้ห้องหกห้อง
แท่นพระที่นั่งนะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น จักรวาล จักรวาลอะไร อุ้ย มีกี่ชั้นเนี่ย สวรรค์ชั้นหก ไม่ใช่นะ สวรรค์มีเจ็ดชั้นนะ
อืม
เดี๋ยวเรามาดูสวรรค์ชั้นเจ็ด โอเค ต่อไปไปดูห้องใหม่นะครับผม ไปห้องที่หก ตอนนี้เรามาห้องที่หกแล้วนะ ปึ๊บ ทางเข้าทางไหน อุ้ย เกี่ยวกับการแต่งตัวสมัยใหม่กับสมัยโบราณนะครับผม
ไม่ใช่
ชื่อ อันนี้ เอ้ย อันนี้ชุดอะไร ชุดไทย ไทย ไทยเรา ไทยเราชอบ
กินอะไรดีหรอ
เขาจะเป็นทั้งชุดนักศึกษา ชุดไทย ชุดสมัยใหม่นะ
ไทยแค่ไหน
อันนี้ก็
เขาบอกว่าชุดกินนารี อุ้ยกินนารีรุ่นแบบโอ้
นี่ชุดจะเป็นอย่างนี้
กินนารีร่วมสมัย
นี่แบบนี้
สงสัยชุดนี้มันหายไม่ชุดมันหายเขาก็เป็นชุดนี้ใส่อุ้ยเขาขโมยเลย
ไม่ใช่ขโมยเขามันถึงสวมใส่ไปเลย
เขาอัปเกรดหรือเปล่า
นี่นี่คนนี้เอามาเปลี่ยนเนี่ย
อัปเกรดหรือเปล่า
เนี่ยชุดดำนี่แหละของมาเปลี่ยน
นี่ไงมีบอกใช่ไหม
นี่เป็นชุด
โอ้
สวยไหม
มิวกับพี่เขาไปไหนหมด
ว้าว เราเผาของก็ได้นะ <laughs> ผมให้ดูชุด สมัยโบราณถึงสมัยใหม่ณปัจจุบันเลยนะชุดเนี้ย รวมกันหมดมีประวัติความเป็นมาของมัน นี่ เราดูตรงนี้โอ้โหภาษาอังกฤษภาษาไทยอยู่ไหนภาษาไทยอยู่โน่น เราเล่นภาษาอังกฤษเลย เอาทุกคนมาดูนี่อันนี้มวยไทยกระทิงแดงนะครับสมัยก่อนโอ้โหกระทิงแดง อืม สามอันนี้ชุดอะไรนะ ที่ว่าดังๆอ่ะไอ้ช้างช้างอ่ะ ช้างกูอยู่ไหนอยู่นี่ ชุดมวยไทย มวยไทย ก็จะมีอันนี้สมัย รัชกาลที่เก้านะฉันเกิดในรัชกาลที่เก้าตอน เสียไป แต้มอ่ะเราเท่าตัวเล็กได้ ท่านี้เออ เอาดิ <laughs> มีกี่ชั้น ชั้นเดียวนี่
มีชั้นนี้แล้วชั้นสองเขาบอก
เหรอ
แต่ว่าเราต้องรอเที่ยงสิบห้า
ของดูของไทยเมื่อกี้ไปถ่ายของฝรั่งเราก็อ่านไม่ออกว่าไง
หิวข้าวอ่ะพรุ่งนี้หิวข้าวไหม
เที่ยงแล้วเนาะอยู่ได้
จริง เดี๋ยวไปถ่ายห้องนั้นแล้วกินข้าวกันก่อนป่ะแล้วก็เก็บแค่ชั้นห้องแล้วก็กลับ
ไปเดิน
ไปห้องต่อไป
เดี๋ยวเราเดินไปห้องต่อไปกัน เอาเดินไปเลย ห้องไหน
ต้องบอกว่าอยู่ห้องชั้นสอง
บอกเขาเลยเปิดเลยไม่มีใครแล้ว เอาแล้วฝั่งโน้นอ่ะหรือฝั่งที่เราเดินมา
เราไม่ไปดูนะ
เดี๋ยวรอมิ้วกับพี่เขาก่อนไหม
จี๊ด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 อันนี้คือข้างล่างรู้ภัยรู้ชนะภัยนี่น่าจะเป็นโรงเรียนวัด โรงเรียนวัดบพิตรเหรอ อ๋อ ทางนี้วัดพระแก้วป่ะ
อ๋อใช่ พี่เขาบอกว่าน่าจะเป็น
ใครเล่นอะไรวะ